มามามาที่รักกินเยอะๆคอหมูย่างที่ชอบอ่ะ
ขอบคุณนะที่รัก
กินเยอะๆนะ อืมส้มตำร้านนี้อร่อยอยู่นี่ที่ไปซื้อมาไส้อั่วอร่อย กินเยอะ
เฮียครับเดี๋ยวผมไปจอดข้างหน้านะครับ นี่มันมอไซค์เก่าๆใครเนี่ยจอดแถวนี้แสงเครงเอ้ย
ของผมเองครับของผมเอง
นี่มันที่จอดมอไซค์เก่าๆของมึงเหรอ
ขอโทษครับขอโทษครับ
แค่ขอโทษก็จบเหรอเมื่อกี้กูขับรถมาเฉียวมึงรับผิดชอบไหวไหม
เออที่รักเดือนเนี้ยเราสองคนเก่งมากเลยนะหลังจากที่เราจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าห้องพักไปอ่ะเรายังเหลือตั้งสองพันห้าสองพันอ่ะฉันก็เลยเก็บเข้าไปในธนาคารห้าร้อยอ่ะฉันก็เลยพามากินเมี่ยงปลากระพงเป็นรางวัลให้ตัวเองที่เราทำงานหนักมาทั้งเดือน
เฮ้ย นี่มอไซค์ของใครวะจะออกไงวะเนี่ยเฮ้ยนี่มันมอไซค์ของใครวะ
ของผมเองครับ ขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
นี่ไม่มีตาแล้วไงมาจอดรถขวางท้ายรถคนอื่นเขารีบถอยออกไป
ครับผมย้ายตอนนี้เลยครับ
เฮ้ยระวังหน่อยโดนเสื้อกูขึ้นมาจะมีปัญญาใช้ไหมมึงราคาเท่าไหร่
ขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่มีตาเลย
ตี คุณจำได้ไหมตอนที่เราเดทกันครั้งแรกอ่ะคุณก็พาฉันมากินร้านนี้อาหารเมนูนี้
ใช่ ผมจำได้ตอนนั้นอ่ะคุณบอกผมว่าคุณชอบมากเลย
จนถึงตอนนี้เราแต่งงานกันแล้ว คุณก็ยังพาฉันมากินร้านเดิมเมนูเดิม
เออถิง คุณเชื่อมั่นในตัวผมนะต่อไปอ่ะ คนอื่นเขามีอะไรอ่ะผมก็จะหามาให้คุณ
คุณคิดอะไรของคุณ ฉันหมายถึงอาหารร้านนี้ต่างหาก กินยังไงก็ไม่เบื่อ อร่อยเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน ให้กินทั้งชีวิตอะยังกินได้เลย
ไหนผมลองชิมดูซิ
มันไม่ได้สำคัญที่รสชาติหรอก มันสำคัญที่ว่ากินกับใคร เออจริงสิที่รัก พรุ่งนี้คุณมีสัมภาษณ์งานใช่ไหม ฉันซื้อเสื้อใหม่มาให้คุณด้วย
ถิง คุณซื้อมาให้ผมทำไม แล้วไม่ซื้อให้ตัวเองล่ะคุณไม่ซื้อให้ตัวเองมาหลายเดือนแล้วนะ คุณเรียกไปคืนเลยผมไม่เอา
โหตีเสื้อซื้อมาแล้วอ่ะเขาไม่รับคืนหรอก คุณใส่เถอะนะ ไปสัมภาษณ์งานอ่ะ เอช อาร์ เขาจะได้ชอบคุณไงจริงไหม เหมือนเดิม คุณกินไข่แดง ฉันกินไข่ขาว
ได้กินแล้วคุณ อยู่ได้แล้ว
เห็นไหมเจ้านายกูบอกว่าพอได้แล้ว
ใช่ นายนั่นแหละ นายมีสิทธิ์อะไรไปทำกับเขาแบบนั้น
ขอโทษครับขอโทษครับ
ใช่ ต่อไปอ่ะอย่าให้ผมเห็นคุณทำกิริยาแบบนี้อีกไปได้แล้ว น้องพี่ต้องขอโทษด้วยนะ
ไม่เป็นไรครับ
เฮียครับเหมือนเดิมนะฮะเมี่ยงปลากระพงชุดหนึ่ง
ที่รักพรุ่งนี้คุณยังจะออกไปหางานทำอีกเหรอ
ใช่ ถึงแม้ว่าช่วงเนี้ยงานจะหาทำยาก แต่ผมอ่ะ ก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก
คุณออกไปหางานทำทุกวันอย่างเงี้ยคงเหนื่อยและท้อมากเลยใช่ไหม ที่โดนปฏิเสธซ้ำๆฉันสงสารคุณค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกที่รัก ผมอ่ะเป็นผู้ชายแค่เนี้ยทำอะไรผมไม่ได้หรอก ผมเชื่อว่าอีกไม่นานอ่ะชีวิตเราอ่ะต้องดีขึ้นแน่นอน ผมผิดเองแหละที่ไม่มีความสามารถพอทำให้ชีวิตคุณอ่ะต้องลำบากไปด้วย
ขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่าผมได้ยินพวกคุณคุยกันอะว่ากำลังหางาน คือผมอะเพิ่งเปิดบริษัทใหม่ชื่อบริษัท ที จี Media ทำเกี่ยวกับสื่อโฆษณาออนไลน์ ต้องการคนอยู่พอดีเลย ถ้าคุณไม่รังเกียจอะ ลองไปร่วมงานผมที่บริษัทนะครับ
จริงเหรอครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ให้โอกาสผม ที่รัก ผมได้งานแล้ว ผมได้งานแล้ว ขอบคุณมากนะครับ
อ่ะที่รักฉันไปซื้อไข่ต้มมา
รีบนั่งแล้วที่รักผมสั่งเมนูที่คุณชอบมา
อืม อร่อยอร่อย ไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีอะก็อร่อยเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลย
อ่ะ ไข่ขาวของคุณ ส่วนผมกินไข่แดง
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับคลิปที่เพื่อนๆเพิ่งรับชมจบนะครับผมเรามาถ่ายกันที่ร้านนัวยกโคงนะครับผมบรรยากาศในร้าน สวยนะครับผมแล้วก็ร้านตั้งอยู่ตรงไหนฮะตั้งอยู่ที่พระรามเก้าซอยสี่สิบเอ็ดนะครับถ้าเพื่อนๆได้ผ่านมาแวะเข้ามาในร้านนี้ได้นะครับผมถ้าเข้ามาแล้วเมนูที่ต้องลองนะครับผมเมี่ยงปลากระพงนะครับผมอร่อยมากครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับไม่ใช่อะไรหรอกครับผมจะไปกินปลาครับ